สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าตุ๋ยจะพาทุกคนมารีวิวงานวัดนะคะ ที่วัดบ้านบักดอกค่ะ ค่ะ ซึ่งที่วัดบักดอกเขาก็ได้จัดงานมหรสพนะคะ ซึ่งเป็นงานฉลองวิหารของหลวงพ่อคูณนะคะ อดีตเจ้าวาดวัดบักดอกนั่นเองนะคะ ค่ะ และก็ฉลองซุ้มประตูด้วยนะคะ ซึ่งได้จัดงานจำนวนเป็นเวลา 2 วัน 2 คืนนะคะ มหรสพจัดเต็มทั้ง 2 วันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนที่ป้าตุ๋ยลงคลิปไปในตอนนี้นะคะ งานก็คงจะเสร็จแล้วละค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ป้าตุ๋ยจะพามาชมงานย้อนหลังได้นะคะ เห็นไหมคะ ของขายเยอะแยะเลยค่ะ ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่มีซูชิด้วยค่ะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ป้าตุ๋ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยแล้วค่ะ <laughs> โอเค ป้าตุ๋ยไม่พูดมากนะคะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศเอาเองค่ะ ว่าบรรยากาศเนี่ย แม่ค้าเยอะแยะขนาดไหนของกินจัดเต็มเลยค่ะ ว้าว แม่ค้าเพียบเลยล่ะค่ะ โอ้โห ทาร์ตไข่ก็มีนะคะทุกคน เห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ว้าว เบียร์วุ้นก็มีจ้า โอ้โห อลังการงานแม่ค้า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดงานมหรสพอีกอย่างหนึ่งก็คือมวยนะคะ มวยคืนวันที่ 21 ค่ะ ตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะของแม่ค้านะคะ เห็นไหมคะ โซนข้างโบสถ์นะคะ แม่ค้าเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห ป้าตุ๋ยไม่พูดมากนะคะ ดูบรรยากาศเอาเองก็แล้วกันค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนขนมเบื้องนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไส้เน้นๆค่ะ สไลเดอร์ก็มีนะคะ ของเล่นของเด็กๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนนันทวันนะคะ นันทวันจะอยู่ฝั่งข้างนอกของวัดนะคะ เพราะว่าเข้าไปตั้งข้างในไม่ได้ เห็นไหมคะ งานจะอยู่ข้างในนะคะ นันทวันจะอยู่โซนข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสอยดาวนะคะ เวทีสอยดาวของเราคนคึกคักครึกครื้นเหลือเกินค่ะ คนเยอะมากแม่ โอ้โห ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ ต่อคิวกันสอยดาวค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผลงานของป้าตุ๋ยเองค่ะ ได้หมวกได้หมอนกับกระติกน้ำนะคะ สอย200 บาท บาทละ50 บาท 50 บาทค่ะ บัตรละ50 บาท 2 ใบ 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของวันที่ 22 นะคะ เห็นไหมคะ โซนวันที่ 22 นี้จะมีลิเกกล้วยหอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวทีใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ ป้าตุ๋ยก็จะมารีวิวงานวัดแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ให้ป้าตุ๋ยด้วยนะคะ EP หน้าป้าตุ๋ยจะพาไปงานวัดที่ไหน เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ